นุ้ยเด็กสาวที่กำลังเบื่อหน่ายกับชีวิต ตอนนี้เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น แต่ด้วยความเกเรทำให้เธอหยุดเรียนบ่อย วันๆก็อยู่แต่ในห้องหาอะไรทำแก้เบื่อไปวันๆ นุ้ยนอนดึกเสมอ วันหนึ่งเวลาประมาณตี2ขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นเกมแก้เบื่ออยู่นั้น ก็เกิดหิวอยากกินขนมขึ้นมา ทันใดนั้นนุ้ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่คุ้นหู
เอ๊ะ เสียงรถไอติมนี่ รถไอติมอะไรมาขายตอนนี้ นี่ตี2แล้วนี่นา ลงไปดูหน่อยดีฝ่า
นุ้ยลงไปหน้าบ้าน สายตามองไปตามเสียง แล้วเธอก็เห็นรถขายไอติมคันหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนมาในความมืด กำลังจะผ่านมายังหน้าบ้านของเธอ คนขายไอติมเป็นยายหน้าตาประหลาด แต่งชุดแปลกๆ ดูหลอน แถมยังมีแมวดำนั่งซ้อนท้ายมาอีกด้วย นุ้ยรู้สึกแปลกๆ เลยยืนมองอยู่เฉยๆ จนรถไอติมคันนั้นมาจอดที่ตรงหน้า แล้วยายคนขายไอติมสุดประหลาดก็พูดขึ้นมาว่า
ซื้อไอติมไหมจ๊ะ ซื้อไอติมลุ้นรับโชคด้วยนะ ในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไร หนูก็จะได้สิ่งนั้น
เอ๊ะ ได้รับรางวัลด้วยเหรอคะ แล้วไอติมกี่บาทอะ
แท่งละ10 บาทเท่านั้นเองหนูซื้อไหมจ๊ะ
เออ เอาสิคะ
แล้วนุ้ยก็ไปเลือกไอติม ในถังมีไอติมมากมายหลากสีสัน นุ้ยก้มลงเลือกไอติมที่ตัวเองอยากกิน
พอกินหมดในไม้ไอติมก็จะมีข้อความเขียนไว้ ไม่ว่ามันจะเขียนอะไร หนูก็จะได้รางวัลตามนั้นนะจ๊ะ
ก็ดีนะ อย่างน้อยก็เหมือนกับได้จับฉลากด้วย ได้กินไอติมด้วย กำลังอยากกินหนมอยู่พอดีเลย
นุ้ยถือไอติมสองแท่งแล้วกำลังหันเข้าบ้าน แต่แล้วเธอก็คิดขึ้นมาได้
อ้าว ลืมไป แล้วถ้าได้รางวัลแล้วจะไปเอาที่ไหนล่ะยาย
แต่เมื่อนุ้ยหันกลับไปมองที่ถนน ก็ไม่พบยายคนนั้นและรถขายไอติมคันนั้นแล้ว
โห ไรวะ สงสัยจะโดนหลอกแล้ว แบบเนี้ยถึงถูกรางวัลไปก็เท่านั้นน่ะ จะไปขึ้นรางวัลกับใครล่ะ ไม่น่าโดนคนแก่หลอกง่ายๆเลยเรา กินไอติมดีกว่า เอ๊ะ อร่อยดีนี่นะ แหม เสียดายมาขายกลางคืน ถ้ามาขายกลางวันนะ จะได้กินแก้ร้อนซะหน่อย
นุ้ยกินไอติมจนหมดไม้แรก จนพบข้อความเขียนไว้บนไม้ไอติมว่า แหวนทอง
อ๋อ ไม้สะบัด กินไอติม10 บาทแจกแหวนทอง ว่าละ ยายแก่ลวงโลก เข้าบ้านนอนดีกว่า
แต่ขณะที่กำลังก้าวเข้าบ้านนั่นเอง นุ้ยก็เดินไปเตะเข้ากับสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้น
แหวนทอง
มันคือแหวนทองตามที่ไม้ไอติมเขียนไว้เป๊ะเลย
เอ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยไม่รู้ล่ะขอเก็บไว้ก่อนล่ะแล้วไม้ไอติมไม้ที่สองล่ะ
นุ้ยรีบกินไอติมไม้ที่สองทันที กินจนหมดเจอข้อความบนไม้เขียนว่าเงิน100 บาท
เงิน100งั้นเหรอเอ๊ยยังไงนะแล้วจะได้เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
วันนั้นนุ้ยเข้านอนด้วยความประหลาดใจ ในใจก็คิดถึงเรื่องที่ตัวเองเพิ่งเจอมา
มันหลาดจริงๆเลยอะที่ไม้ไอติมเขียนว่าแหวนทองเราก็เจอแหวนทองจะบังเอิญหรือเปล่านะแต่ยังไงยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะแล้วเงิน100 บาทเนี่ยจะได้ตอนไหนนะ
นุ้ยนอนคิดไปเรื่อยจนกระทั่งหลับไป วันรุ่งขึ้นนุ้ยตื่นสายตามเคย เมื่อลงไปชั้นล่างพบกับพ่อเธอนั่งอยู่ พ่อเธอจึงเอ่ยทักเธอ
อ้าวนุ้ยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอลูก
อ๋อ คือวันนี้ไม่ค่อยสบายอะพ่อ
นุ้ยอ้างไปแบบนั้น ปกติแล้วพ่อเธอจะกลับดึกเป็นประจำ จึงไม่ค่อยรู้เรื่องที่เธอชอบหยุดเรียนบ่อยๆ วันนี้บังเอิญพ่อหยุดงาน เธอก็เลยโกหกไป
พ่อเมื่อวานหนูเจอแหวนด้วยแหละแหวนทอง
ฮะเจอที่ไหนล่ะ
หน้าบ้านเราเนี่ยพ่อ
เออแปลกจังใครมาทำตกไว้นา
เมื่อนุ้ยและพ่อเดินออกไปหน้าบ้านก็พบพี่สาวข้างบ้านกำลังก้มๆเงยๆหาอะไรบางอย่างตามพื้นด้วยสีหน้าร้อนใจ
อ้าวน้องหมวยหาอะไรอยู่เหรอ
แหวนนะคะ แหวน เมื่อวานที่หมวยล้างรถหน้าบ้านแล้วยังไงก็ไม่รู้แหวนมันหลุดหายไปอะค่ะ
แหวนอะไรเหรอ
แหวนทองอะค่ะ ที่หมวยใส่ประจำไง พี่เคยเห็นเปล่าจำได้ใช่ไหมคะ
อ๋องั้นก็คงใช่แล้วล่ะเอานุ้ยเอาออกมาให้พี่เขาดูสิ
วงนี้เหรอคะ เฮ้ย ใช่แล้ว ไปเจอได้ยังไงคะเนี่ย ดีใจจังเลยอะนึกว่าหายไปแล้วนะเนี่ย
นุ้ยมันเจอหล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่รู้ของใครก็เลยเก็บเอาไว้นี่โชคดีนะที่ยังไม่หายนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบใจมากนะนุ้ย อันนี้จ้ะ พี่ให้ค่าขนมนะ หมวยยื่นเงิน100 บาทให้นุ้ยเป็นรางวัล
เงิน100 บาท
เมื่อกินข้าวเสร็จกลับเข้าห้องนุ้ยหน้าตาบอกบุญไม่รับ
ได้100จริงๆด้วยแต่ว่าเสียแหวนทองไปอะไรวะ ไม่คุ้มเลยจริงๆแต่ก็นะอย่างน้อยมันก็พิสูจน์ให้เรารู้ได้แล้วว่าทุกอย่างที่มันเขียนบนไม้ไอติมนั่นน่ะมันเกิดขึ้นจริงๆชักจะตื่นเต้นแล้วสิ
คืนนั้นเวลาใกล้เคียงกับเมื่อวาน นุ้ยลงมายืนรอรถไอติมของยายประหลาดอย่างใจจดใจจอ และแล้วรถไอติมที่เธอรอคอยก็มาถึง พร้อมกับยายคนเดิมกับรอยยิ้มสุดจะพิลึก
วันนี้รับไอติมไหมจ๊ะ ไอติมลุ้นรับโชคด้วยนะ ในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไร หนูก็จะได้สิ่งนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ ซื้อค่ะ
เลือกเลยจ้า วันนี้ต้องได้รับรางวัลใหญ่แน่ๆ <laughs>
นุ้ยซื้อไอติมมาหนึ่งแท่ง คราวนี้เธอจะต้องไม่พลาด เธอรีบกินไอติมอย่างรวดเร็ว จนพบข้อความบนไม้
พี่ชาย อะไรกันน่ะ มันเขียนว่าพี่ชาย แปลว่าอะไรอ่ะ เราจะได้พี่ชายงั้นเหรอ บ้าบอ เราลูกคนเดียวนี่นะ เฮ้ย สงสัยจะจบแล้วล่ะ ถึงจะดูพิศวงแปลกประหลาดดี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ยิ่งบอกว่าพี่ชายเนี่ยเลอะเทอะ ยังดีนะ เมื่อวานได้เงินมา100นะ แต่เอ๊ะพรุ่งนี้จะลองอีกดีไหมนะ จะว่าไปก็ลุ้นดีนะ
วันรุ่งขึ้นนุ้ยลงมาชั้นล่าง เจอพ่อของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะที่เดิม นุ้ยชิ่งถามก่อนว่า
อ้าวพ่อไม่ไปทำงานเหรอคะ
พอดีวันนี้มีเรื่องวุ่นนิดหน่อยนะ เออนุ้ยมานี่ มารู้จักกับพี่ชายของลูกซะ
หา
นุ้ยมองไปตามมือพ่อที่ประตูมีเด็กหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งยืนอยู่
นี่เป็นพี่ชายของลูก เป็นลูกของลุงกับป้าไงล่ะ ดีมีเรื่องนิดหน่อย เขาก็เลยจะมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะ ให้อยู่ห้องว่างด้านหลังก็แล้วกันนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วเด็กหนุ่มพี่ชายคนใหม่ของนุ้ยก็ขอตัวเข้าห้องไป และเช่นเดิม คืนนั้นนุ้ยออกมายืนรอรถไอติมหน้าบ้าน ระหว่างนั้นเธอก็คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไปพลางๆ
เอ๊ะไอติมพิศวงเนี่ยมันแน่นอนจริงๆ บอกว่าจะได้พี่ชายเราก็ได้พี่ชายจริงๆด้วย แต่เอ๊ะมีพี่ชายมันก็ดีเหมือนกันนะ ถึงก่อนหน้านี้เราจะไม่เคยคิดอยากจะมีก็เถอะ แต่ก็เอาเถอะ วันนี้มาซื้อไอติมอีกก็แล้วกัน คราวนี้จะทุ่มสุดตัวเลย อยากรู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
และแล้วเวลาเดิมรถไอติมคันนั้นก็มาอีกเช่นเคย พร้อมกับประโยคเดิมๆว่า
ซื้อไอติมไหมจ๊ะ ซื้อไอติมลุ้นรับโชคด้วยนะ ในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไรหนูก็จะได้สิ่งนั้น
ค่ะยาย วันนี้ทุ่มสุดตัวเลย
แต่วันนี้มันเหลือแค่ไม้เดียวนะจ๊ะ ไม้นี้ราคาพิเศษ100 บาท
ฮะ ทำไมมันแพงจังอะแบบนี้ก็ขาดทุนเซ่ได้มา100 เดียววันก่อน วันนี้ต้องมาซื้อแท่งละ100แต่ก็เอาวะ
นุ้ยตัดสินใจซื้อไอติมแท่งนั้นมา ยังไงยังไงก็อยากจะลองวัดดวงดูว่าวันนี้จะเกิดอะไร ขณะที่กำลังเอาไม้ไอติมเข้าปากนั้น ก็มีมือมือหนึ่งมาจับแขนห้ามเธอเอาไว้
นี่อย่านะ
พี่ชายคนใหม่ของเธอนั่นเอง เขาเข้ามาห้ามเธอเอาไว้ไม่ให้กินไอติมแท่งนั้น
ถึงจะห้ามก็ไม่ทันแล้วล่ะจ้า จ่ายเงินเรียบร้อยและถือว่าการขายได้เสร็จสิ้น <laughs>
ถ้างั้นฉันจะกินไม้นี้เอง
เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้เอาคืนมานะ
แต่ว่าไม่ทันซะแล้ว เด็กหนุ่มเอาไอติมเข้าปาก แล้วกัดคำใหญ่ทีเดียวหมดไม้เลย และทันใดนั้นเองก็มีแสงจากรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเสียหลักพุ่งมาทางนี้ ตรงที่นุ้ยและเด็กหนุ่มยืนอยู่ รถคันนั้นเฉียดนุ้ยไปนิดเดียว เธอรอดจากการถูกชนอย่างหวุดหวิด แต่เด็กหนุ่มนั้นไม่รอด เขารับเคราะห์แทนนุ้ยไปอย่างเต็มๆ เด็กหนุ่มโดนรถชน นอนสลบอยู่ตรงทางเท้านั่นเอง
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า พี่คะ พี่คะ
ที่มือของเด็กหนุ่มยังถือไม้ไอติมอยู่ นุ้ยหยิบขึ้นมาดู ที่ไม้ไอติมนั้นเขียนว่าเงิน 50,000 บาท นุ้ยตกตะลึงและงุนงงจนทำอะไรไม่ถูก จนกระทั่งพ่อของเธอและเพื่อนบ้านออกมาดูเหตุการณ์ เด็กหนุ่มบาดเจ็บอาการหนักเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยมีนุ้ยตามไปเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิด
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนประกันภัย ในเบื้องต้นเราจะมอบเงินสดไว้ให้ใช้จ่ายตามเงื่อนไขประกันก่อนนะครับ นี่ครับ 50,000 บาท
พี่ชายของเธอที่แย่งไอติมไปกินนั้นได้เงิน 50,000 บาท ตามที่ไม้ไอติมเขียนไว้จริงๆ หลังจากนั้นเมื่ออยู่กันสองคนเด็กหนุ่มและนุ้ยจึงได้คุยกัน เด็กหนุ่มเล่าให้เธอฟังว่า แต่ก่อนเขาก็เคยเจอยายรถไอติมพิศวงนี่เหมือนกัน
เอ๊ะเสียงรถไอติมอะไรมาขายดึกป่านนี้นะ
เขาได้ซื้อไอติมและได้ของต่างๆหลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายเขาได้ไม้ไอติมที่เขียนว่าบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่ โอ้โห ได้บ้านหลังใหม่เลยเหรอเนี่ย โคตรเจ๋งเลยคราวเนี้ย
แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะภายในวันนั้นเองอยู่ๆบ้านของเขาก็ถูกไฟไหม้ขึ้นมา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ทำเอาเขาและครอบครัวไม่มีที่อยู่ ลุงและป้าจึงต้องนำเขามาฝากไว้ที่บ้านนุ้ย เพราะว่ายังใกล้กับโรงเรียนของเขานั่นเอง และบ้านนุ้ยก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา ซึ่งก็ไม่คุ้มเลยกับการที่บ้านเก่าของเขาโดนไฟไหม้ เพราะจริงๆแล้วไอติมพิศวงนั้นไม่เคยให้อะไรกับใครจริงๆเลย ทุกสิ่งต้องแลกเปลี่ยนกับของที่มีอยู่แล้วทั้งสิ้น จากนั้นมาเด็กหนุ่มและนุ้ยก็อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน ตอนนี้นุ้ยเปลี่ยนไป เธอกลับมาตั้งใจเรียนและไปโรงเรียนทุกวันแล้ว ทุกเช้าเธอจะออกจากบ้านพร้อมกับพี่ชายและแยกกันไปโรงเรียนของตัวเอง แต่กลางคืนยามดึก เธอก็จะได้ยินเสียงรถไอติมมาอยู่เสมอ แต่คราวนี้นุ้ยไม่ลงไปดูแล้ว ปล่อยให้ยายประหลาดคนนั้นหาผู้โชคร้ายรายอื่นต่อไป
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า